สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าดาวจะพามาจอผักกาดยอดเนาะ ใส่อันสันคอหมู เครื่องปรุงก็มีปลาร้า กระเทียม หอมแดง กะปิ รากผักชีเนาะ กับเดี๋ยวเอาไปตำรวมกันเจ้า ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวเนาะ เป็นหน่วยเป็นลูกหั้นอยู่ ไปเจ้า เอาหมูไปต้มก่อนเนาะ น้ำเดือดแล้วเจ้า เอาหมูลงต้มเลย ต้มหมูหื้อสุกก่อนเนาะ เอาเครื่องปรุงใส่ไปเลยเจ้า <coughs> ในนี้ก็จะมีกระเทียม หอมแดง ปลาร้าแห้ง กะปิ รากผักชีค่ะ ผักชีไทยนะเจ้า บ่ใจ้ผักชีลาวนะ จอผักกาดใส่ผักชีลาวมันบ่เปิงนะเจ้า ต้องใส่ผักชีไทย ถ้าอู้ง่ายๆ ก็สูตรไผสูตรมันแล้วเนาะ จอผักกาดยอดนำแล้วปี้น้อง ถ้าใผชอบกิ๋นมาทางนี้นะเจ้า ถ้าใผบ่ชอบก็ผ่านไปได้เจ้า ขอปรุงรสก่อนนะเจ้า เพราะว่ามันเป๋นผักกาด ผักกาดอ่อน เมืองนอกนี่เปิ้นตัดเอาแต่ยอดมันมาขายเนาะ ใส่ไปละน้ำมะนาวเจ้า มะนาวอี่โปนเนาะ มะนาวญี่ปุ่นมันมีหลายพันธุ์นะเจ้า มันจะมีพันธุ์แบบเปลือกหนา เปลือกบาง น้ำน้อย น้ำนัก มันก็เหมือนกับมะนาวไทยนั่นแหละ แบบหอมกับบ่หอมอีกอะ แล้วแต่เฮาจะเลือกเอา แบบเปลือกบาง น้ำจะเยอะ บ่มีเมล็ดใน อย่างตี้ป้าดาวใส่นี่นะ จะมีใผกิ๋นตวยเจ้าเนี่ย ป้าดาวกิ๋นคนเดียวเนาะ ป้าป้าเปิ้นจะกิ๋นเป๋นเจ้า อาหารไทย ใส่ป๋าร้าเหม็นๆ นี่ซ้ำฮ้าย กะเปิ้นไปเอาว่ะ <laughs> เมืองนอกเปิ้นบ่กิ๋นป๋าร้ากั๋นเนาะ ปรุงรสหื้อจับก่อนเจ้า เถิงจะเอาผักเข้าใส่ได้ มันเป๋นผักกาดแบบเปิ้นตัดเอาแต่ยอดมาขายเนาะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ <coughs> เมืองนอกเปิ้นตัดผักกาดมาขายนะเจ้า ความยาวแค่เนี่ย เนี่ย สั้นแค่นี้เจ้า แล้วป้าดาวเอามาตัดครึ่งแหมกำนึ่ง เนี่ย ตัดเป๋นสองท่อนแบบนี้ เนี่ย ความยาวแค่นี้แหละ ตัดออกมาเป๋นสองท่อน ชิมดูเรียบร้อยเจ้า น้ำหม้อแก๋งจับพอดีเลย เอาผักกาดใส่เลย ใบมันนี่บอกมันก็ติดมาจากอัน <coughs> ยอดมันเรียก มันจะมีแหมพันธุ์นึ่ง อันนั้นซ้ำฮ้าย พอเอาลงปุ๊บ กลับไปกลับมา บ่ต้องรอหื้อเดือดเลย แหมอย่างนั้นน่ะ ผักกาดเมืองนอกนี่นะ ปดลงทันทีเลยนะ อันนี้ยังแบบแข็งเนี่ย นี่มันยังเป๋นผักกาด ผักกาดเขียวๆ นั้นเนี่ย เนี่ย หน้านี่จะมีกลิ่นเจ้า เนี่ย เปิ้นจะเอามาขายกั๋นเนาะ แบบเขียวๆ นี่นะ อันนี้แคนแข็งพ่อง ถ้าแหมยังซ้ำฮ้าย ออกเหลืองๆ นั่นนะ มันจะมีหลายพันธุ์เจ้า ผักกาดอะ ป้าดาวใจ๊อันสันคอหมูเนาะ 150 กรัมเจ้า ขีดครึ่ง ถ้าเฮาบ่กิ๋นเฮาก็เอา อู้ง่าย เอาทิ้งเหียเอ๊ะกะ ต้มเอาน้ำซุปมันน่ะเนาะ ใส่บ่เยอะเจ้า เพราะว่ามันขี้คร้านกิ๋นเนาะ มันกิ๋นคนเดียว ใส่บอกมันงาม ต้มเอาน้ำซุปมันเอ๊ะกะ ป้าดาวใจ๊ป๋าร้าแห้งเนาะ ซื้อป๋าซิวมาใส่ขี้ใส่หยังแล้วก็เอามาตากแดด ใส่ผงชูรสไปเลยเจ้า พอละ นี่ลอเจ้า ผักกาดอ่อน เวลาได้ผักกาดอ่อนมาปรุงน้ำเหียก่อนนะเจ้า ผักกาดมันจะบ่เละ ทีนี้ก็ใส่ผักป้อมไปเลย ผักป้อมใบหอม <coughs> ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ เนาะ หันก็เวลาแต่ผักกาดอ่อนมาต้องปรุงน้ำก่อเจ้าเนี่ย เหลืองเหมาะ หันก่อ เอาถ้วยมา เอาถ้วยมา <laughs> ทำกันดูค่ะ จอเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า จอผักกาดยอดใส่สันคอหมูเนาะ โรยโดยอันผักชีไทยเนาะ ผักป้อมปลูกหลังบ้านเต็มนั่นเจ้า <laughs> ปลูกกับกระถางเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ